พิ่มยอดขายหน้าร้านด้วย LINE Beacon ธุรกิจที่มีหน้าร้าน เช่น คลินิกเสริมความงาม ร้านอาหารห้ามพลาด โค้ชจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ
Okay.
LINE Beacon อุปกรณ์สุดล้ำที่จะช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน และเพิ่มยอดขายให้ปังๆ LINE Beacon คืออุปกรณ์ส่งสัญญาณบลูทูธรัศมี 25 เมตร เอาไปติดที่หน้าร้าน ลูกค้าเดินผ่าน ร้านค้าจะได้สิ่งนี้นะครับ ฟรีที่ 1 แบนเนอร์โฆษณาเพิ่มเพื่อน บนหน้าแชทของ LINE ช่วยร้านค้านำเสนอโปรเด็ด และช่วยเพิ่มผู้ติดตามให้กับร้านค้าครับ ฟรีที่ 2 แจกคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าผ่านทาง LINE Official Account ของร้านค้า ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ไว เดินเข้าร้านทันที ดันยอดขายปังๆ ท้ายสุด LINE Beacon สามารถต่อยอดกับแชทบอทและ LINE Shopping ช่วยให้ร้านค้า ปิดยอดขายอัตโนมัติได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ LINE Beacon อุปกรณ์สุดล้ำที่ร้านค้าทุกร้านต้องมีแล้วล่ะครับ สามารถอ่านรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือพลังของ Line API อยากปรึกษาโค้ชอย่างใกล้ชิด ทักไลน์มาที่ @aiyaclub หรือติดตามข้อมูลดีๆ ได้ที่ LINE for Business ครับ